ไอ้สัส
ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมเจคุง และนี่คือคลิปสรุปอัปเดต Zenless Zone Zero 2.0 ซึ่งเป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆจริงๆ อะไรใหญ่วะ หมายถึงตัวเกม อ๋อ แล้วไป โดยในเวอร์ชัน 2.0 นี้ก็ได้เข้าสู่ซีซั่น 2 อย่างเป็นทางการ โดยตัวเราสองพี่น้องนั้นได้เดินทางมายังคาบสมุทรเหวยเฟยซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่ใน 2.0 นี้ และในเรื่องตอนแรกของซีซั่น 2 ก็เริ่มต้นที่นี่เช่นกัน ส่วนตู้กาชานั้นเล่าเรื่องจะเป็นของเจ้าสำนักยี่ฉวนธาตุ Anomaly แบบพิเศษหมึกบรรพกาล และเป็นตัวละครสายตัดสะบั้นที่เป็นตัวแรกของเกม ซึ่งเป็นคลาสใหม่ ซึ่งก็มาพร้อมกับตัวละคร rank A อาโป เอ้ยไม่ใช่ แพนยิ่งหัว แพนด้ากังฟูที่ไม่ใช่ธาตุก๋วยเตี๋ยว แต่เป็นธาตุกายภาพสายป้องกัน และปัดค่าได้ด้วยนะอีอี
อะไร
และตู้รอบที่ 2 น้องเสือผู้หน้ายักษ์ จูฟูฟูธาตุไฟสาย stun ต้นน้อยแค่นี้แต่ล้อเล่นนะจ๊ะ กาเออ กูพากเฮียอะไรเนี่ย ส่วนตู้ rerun นั้นรอบแรกจะเป็นของแอสตาเหยาและรอบ 2 ซีซ่า และปิดท้ายด้วยแบมบูตัวใหม่ แบมบูลูกปั้นสิงโต ส่วนกิจกรรมหลักและย่อยของ patch นี้ไม่ว่าจะเป็นไปเป็นเด็กวัดกับแบมบู เดทเอ้ย พาเพื่อนไปดูหนัง พาแบมบูขับกันดั้มและไฟกัน คอโล VR ผ่านด่านเหมือนเดิม เดินทัวร์รอบเมืองและเช็คอิน อีเวนต์เนื้อเรื่อง Hollow Zero อันใหม่ และกิจกรรมดูย้อนรอยความสำเร็จของผู้เล่นที่ผ่านมา และระบบเกมที่จะเปลี่ยนไปหลังอัปเดต 2.0 ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ map ต่างๆ จะมีความเป็น Open World มากขึ้น ส่วนพื้นที่ใน Hollow จากการตะลุยด่านกลายเป็นพื้นที่สำรวจขนาดใหญ่ที่เราจะสามารถตบศัตรูหาสมบัติและก็แก้ puzzle ได้รางวัล และแน่นอนมีจุด fast travel ด้วยตามรอยเกมพี่ และส่วนสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือการแจกของครั้งใหญ่ แจก 30 roll แจกตัวละคร rank S และอาวุธ VP วงเล็บถาวร และปิดท้ายด้วย skin อาจารย์ยี่ฉวนสองพี่น้องไวส์เลเบล buff ปรับเปลี่ยน skill น้องหลามเอเรนโจ และ NPC กีเพาสุดสวย จริงๆไม่เกี่ยวหรอกแต่อยากโชว์เพราะน้องน่ารัก โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปอัปเดต patch Zenless Zone Zero 2.0 ซึ่งที่จริงแล้วรายละเอียดนั้นเยอะมาก แต่จะให้เล่าแบบละเอียดแล้วก็คลิปคงปาไป 10 กว่านาทีแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งผมยังมีคลิปค้างดองไว้เยอะเลยเนี่ย เพราะงี้แหละผมก็เลยพูดที่มันแบบที่มันสำคัญสำคัญนั่นแหละครับ และส่วนของคลิปสรุปเรื่องเกมนั้นก็ขอรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้มาแน่นอนชัวร์ๆถ้าไม่ชัวร์ขอให้ฟ้าผ่าเฮ้ย ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง JD House ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาริกาโตะสลังไฮโยครับผม สวัสดีครับ